นี่ครับมาเมื่อนี้แก่งใหญ่เลยครับ สามลำ แก่งใหญ่ทีมงานใหญ่ครับมื่อนี้ เพราะว่าเหียเนี่ยตั้งแต่มันหกนั่นแผนที่มันอยู่น้ำโลกดี
ปลาตัวเห็นว่าหัวสูง มันแนวแต่มันปลาว่าท่านไม่เหีย
ท่านของท่าน
มือเต่าโน เมื่อเนี่ยบ้านแล้วก็ห้อยห้อยห้อยอยู่อย่างนี้ปลามุน
หันมาอยู่กับหมองมันยับออกไป คอยนั่งไป นั่งไปสัตว์เลย
เย็นมันโผล่ก้อนเนี้ยก่อน
เปลี่ยนต้องอยู่กับจูกับดูมัน
อยู่กับลูกอยู่บ้านบ่ทัน
อืมก็เที่ยวแต่ ถุมือกับเมียนเลยเนาะ ไอ้นี่มันก็สิเริ่มเป็นตัว ว่าถ้าเฮาบ่ลุกขึ้นง่าย
แดงครึ่งครึ่งของเขาอยู่ถึง
ได้มันโผล่ก้อนเนี้ยจะปล่อย
นั่นเห็นบ่อันนี้ อยู่กับเมีย
เอาใจนี่เด้อ
อย่าเฝ้ายืนอย่าเฝ้ายืนให้มันเงียบไปก่อนให้มันขึ้นร่องนั่งก่อน นั่งก่อน
ตอนหมดโดนอยู่ของเขาเก้าเจ้า
เออนั่นได้ให้มันหมดต้องใจนี่ก่อน อย่าเฝ้ายืนนี่เงียบไปหอดไกลจังยืน ก็ว่ามันขึ้นแล้วบอกเขาตอดเงียบไป
หมดช่องโดนโดนอยู่เลย
อืมให้มันลงไปเลิกๆให้โลกมันไปบังมันก่อน
มันไก่เฮา
มันขึ้นแล้วบ่เดินนี่ ไปไปสม
ก็ต้องยับยับไปจักน้อยเฮีย
ยับไป
โอ้ไปเนี่ย
หวาน เออ
ไปเนี่ย
บ่ต้องลง
พอเลย
เอ้าขี้ดินทำบ่นั่น โอ้ยน้ำตื้นคักเถอะ บ้านเมียง
เออตำแหอยู่พุ่น
โอ้พุ่นพุ่นพุ่น หันอยู่
แหเลียนนี่เนาะเอิ้นว่า
เออ โอ้ยน้ำยังจังใสคักเถอะ
แหตีก็ต้อง
อืมน้ำใสคักท่านผู้ชม
ใส่ใส่ใส่เดียวแล้วเจ้า
ยังสิใสคักแต่ว่าแน่เป็นหดกี่ดิน
มา นี่
เหยียบเร็วๆ
นี่ตำที่ไหนก่อนเนี่ย
อืมน้ำยังใสคักเถอะ
สีแดงขึ้นมาพี่ไก่ไปสม
พี่ย่างกลับมาพี่สิสมพี่สมพี่ย่างกลับมาพี่พี่ พี่พี่ทิศสมโอ้เนี่ยเห็นหัวแดนอยู่ในแห
นี่อย่างนี้
ป่า
เนี่ยเห็นปลาอยู่บ่ดิ
เออ
เนี่ยเป็นตัวโตปลาเลียนได้ยังไงคือ
อีหลีตัว
แม่มันเหรอ
แทนมาหัน
นะ
หืม
เนี่ยเป็นแม่น่ะเรียน
เออ โอ้ โอ้ เดี๋ยวหนึ่งครับโอ้ เส้นขมุดพันหรอกครับ
ตัวตรงคือตัวหน่อย
สองโลเนี่ย
ครับเส้นขมุดพัน
จะเห็นไปเศร้าอยู่หันหลาย
เออ น่ะมันมาฆ่าอยู่หันนะ เดียนมันมาหยุดจึกกันไล่มาอายอยู่
บ้านเนี้ยนำไปไปเนี่ย
ครับลูกขึ้นนึง
กูว่า ท่านหมุนหัวตอน
ท่านยังได้อยู่กับลูกมันก็กระโดดกระเดีย ถึงลูกมันลงไปบังมันแล้วนะ
คือดึงเหีย สร้างเหียดาวๆอยู่ในพอพอ
พาท่านผู้ชมมาหว่าน
จำตัวเดียวนะตอนนี้จำทำยกยก
แหปลาชะโดเมียคอกแม่น้ำเสียวคือเก่าล่ะครับมื้อนี้
กูบ่กัน
หลังจากพักไปสองสามมื้อ แต่หาหว่านปุ๋ยหน้า ฝนตกมา เขาคอขอใกล้สิถอกแล้ววันไหนมีน้ำก็เลยไปหาห้วยปุ๋ย
เอาขอขอพ่อวานปุ๋ยหลูเลย
หว่านไปทันเดียวมันใกล้สิถอกมันใกล้เดียนมันมัวไปเนาะ
ปลาเจ้า
เดี๋ยวรุ่นใส่มั้งครับมางวดนี่สิใส่สิเล่าใจบ่หลังจากพักไปสามมือสี่มือ
โตมันขึ้นโตขึ้นนี่ เรียนว่า
อืมนั่นครับ
เรียนแล้วกัน
ไข่เนี่ยอยู่ มันสิสองโลอยู่บ่ ลูกคือเขาแหดีสิเนาะว่ามันมีปลาในหันอีกอยู่บ่หาดีบ่
จะก็ดีแล้ว
ฝุ่นไฟอูอยู่นั่นแหม
ไอ้ดึงเหีย
โอ้
อย่าด่า เดี๋ยวกูปลดปลาออกเลยไปสมเลยเนี่ย
แต่ว่าหัวม่อนดีอยู่เด้ทุน หัวก็ม่อนดีอยู่ มันตัวนั้นนะ
บ่บ่
หื
บ่แม่นโตขึ้นหัวดอกนี่
ขึ้นหัวม่อนกว่านี้บ่
เขาว่ามันมันคนนี้เนาะ
จำขึ้นหัว
เหี้ยหน่อยครับท่านผู้ชมมามื้อนี้
ปลดปลาปะ
เหี้ยหน่อยยืนยาก
เดี๋ยวไปหาปลานะ โอ้ยไอ้ตึกปลาเลย
เดี๋ยวมันมานอนอยู่เฝ้าฉี่ตัว
เถื่อมันไปคาบมัน
วานไปหาอหยัง เบิ่งปลดในเหี้ยโลดเถอะเด้ออะไรไปปลดเส้นโคกให้เบิ่งดอก เหยียบตีนเหี้ยครับปวด
จังได๋จังเรียนนั่นหน้าเนี่ยไล่อำอายมันคืองูเหลี่ยมอยู่ในน้ำก็เนี่ยเห็นมัน
เสีย
ถือว่า เออนั่นนะเอาขึ้นอีก เออโอ้เขาเผาก็งามต้นผมพ่อมาจุดจะเอาโลด เดี๋ยวจะปลาเขาเผานี่ครับประมาณสองโลท่านผู้ชม
เอา นี่แหละตัวปลา สองโลเครื่องอยู่ดอก
โลครัวพุ่นล่ะตรงอยู่ อืมครับ เดี๋ยวมื้อนี้ไปเดี๋ยวรอติดตามแต้มใหม่ครับแต้มต่อไป
เตรียมต่อไป เออยู่
พูดอนุไปไปลุงแหลมไป
มาเลยประมาณเลยนี่
วานเลยเห็นหมองอยู่
พี่ปากปากปากหน่อยผีเริ่มใหญ่ตั้งหนามาผี
ระวัง
วานไปหา
จอกควมจอกอันนี้เลย
วานไปหาเจ้าเลยเนาะ เดี๋ยวพ่อพ่อพ่อลุงแหลมจะเยอะเก็บไปผ้าแห้งไร
พี่บ้านพอดีครับพอดีเนี่ย
เดี๋ยว
ยังมาแม็ก มาพี่ละบังหัน
เกือบเกือบ
วานแล้วครับท่านผู้ชม
ใส่บ่เกือบ
ใส่ แต่นี่เกือบ
เกือบมีจะคู่สั่ง
เอาหน้าบ่เลิกบ่แหคือลงซ้ำนี่นึง
รวมหัวนี่ล่ะ
หัวหัว นี่น่ะเนาะ
ฮะ
น้ำบ่เลิกบ่แหก็ลงเลยซ้ำนี่นึง
บัว
นั่นกวักกันเนี่ยไปนั่น
เออน่ะ ผมฟูนี่ไหม ปล่อยซะ
เดี๋ยวจะเบิ่งลูกขึ้นแหแหบ่
มันมีเกือบ
เห็นลูกมันไป
ท่านเห็นขึ้น กวักหัวเหี้ยกับแผงสัน
มันเหลี่ยมบ่
เออ
นิดนึงเด้อเอาไป โอ้
เปลี่ยนแม็กเข้าเข้า
เสียนแม็กเสียนแม็ก
บัวขันเข้าจอดที่อายุซื้อเข้าไปบ้านแต่ว่าตัวนี้เข้า ให้มันจัด
ตามลงไป
โอ้ก็บ่เห็นขึ้นเลย
โอ้ก็เห็นดอก ลงไป
นั่นเลย
ลงไปสู้เลยนะ
ว่าที่มันจับปลา
คนสิยองอันนี้พูดนั่นปลาตำอยู่นั่น
นั่นนี่ไฟโอโออยู่นี่
เห็นบ่ อย่าไปบูว่ามกับมันยังว่าเนาะมันบ่ได้ตามง่ายปานใดเดี๋ยวนี้
โอ้อย่าบูว่ามอย่าบูว่าม
ปลาไฟ
ข่อยเตะขาเตะข่อยอุ้ยปลามันเตะข่อยตั้งสูงๆ
ไฟว่า
นี่นี่นี่โอ้พี่พี่พี่โอ
อู้ไฟ้บักยางไง
ไฟขึ้นเอาเหี้ยออกกินแหลม
ใหญ่นั่นโอ
ฮะ
้เจ้า
เนี่ยมันเขาจะเฝ้าลง
ไปประมาทมวยปลาอีกแล้ว
เมื่อสิลงบางเผาเด้อ สายน้ำตะกอนเนี่ยเดี๋ยวจะเฝ้านั่นจะเฝ้าขึ้น
มามวย
ข่อย ยองขวบอยู่ปลาเหลือเตะขาข่อยเข้ากัน
เจ้า ว่าปานบ่ตี
ปลามันบ่ตีง่ายซื่อๆมันถือกอยู่มันบ่ทันเห็นโลกขึ้นเป็นหยัง นั่นโลกขึ้นแล้วนั่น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  นั่นนั่น เออโลกของตาขึ้น
ผมพอดีอยู่
อืม
ได้
เหลือที่มุดน้ำได้บ้าง
ไล่มาทางผิดนั่น เป็น
ไฟไปทางหนาเจ้า
เออทางนี้แหละเต็มโอโอเลย
ไฟมันอยู่ซื้อมาหาข่อยน้ำนี่แหละ
เป็นยังสิมุดน้ำบ่ได้เสี้ยนมุดน้ำก็รอ
ซื้อเราเราแล้ว เห็นแล้วไป
ได้คนไปอยู่กลางเหียต้นไหม
ห่วย ถอยออกมา
ไฟปลามาหอดซื้อจะ
เหียอยู่
พี่ไฟป่าอยู่พี่เหี้ยเหี้ยพี่
เหียอยู่กลางไหมโอ้ยเขาไปกลางไหม
ดูเห็นไป
บ่แล้ว
ลงไป
ผมบ่ได้ลงหาปลาดิเหรอ
ลงเมืองตีนมัน
เมื่อกี้มันซื้อไหม
เลาะตีนเหียน
บัวเหียผืนมันไง
บ่ตีนมันมาผี ไฟคนคือไฟป่า
ไฟเจ้าขึ้นตัว
เพราะว่าไฟมันเต็มเหียเลย
เนาะไฟ
เออแต่ไฟใหญ่ๆเต็มเหียเลย เพราะคิดว่าจะเข้าคู่
ตีนก็ลงดีด้วยเลยล่ะ
ที
เลี้ยงดีดีเบิดว่ะ
นี่ไฟป่าอยู่น้ำข่อยนี่
เออนั่นจังเมียน
ข่อยบ่ได้แง่ตีนลงน้ำ
เออนั่นเมียนอยู่ดอก
ลูกแล้วจะไปยองพักจอกมันออกให้มันโจมเนี่ยว่าไดวะ
ได้
เออพี่ไฟหนึ่งเมื่อแม่นตำรวจตัวนี้ตะแหลมขึ้นว่างหัน
ล่ำขึ้นล่ำขึ้น
เด้
เห็นไหม
เรียบร้อยแล้ว
นี่แม่ซาซาอยู่นี่
พ่นโลกน้อยๆพุ่น
อยู่กลางเหียนี่ไหม
เดี๋ยวมึง
เออเดี๋ยวหันตัวหนึ่ง
ลูกขึ้นน้อยก็ติด
หลงตัวน้อยซื้อๆแต่ยังหัวเหี้ยน้ำสิไก่
ตัวว่า ไปสู้เหมือนตัวน้อยๆเองดิ
โล เออ
โล
กระช่าง ตอนปลาเลียน่ะมันไฟเต็มม่องเหียเลยมันสอดเหี้ยไปทางพุ่นอีก
คนละส่วนทางพี่ไหม
อืม
ส่วนบ่
จับปักหัว
เฮียยี่เสหรอบ้า
เนี่ยอยู่กลางของเจ้า
ถ้ากันหาเฮียพอว่าล่ะไอ้กันได้
น้ำกับดินกับไฟล้มปานใดนี่เหรอ ไฟไฟเม็ดใหญ่ปานนั้น
ไปแล้วจะคือว่าเมียหาหลด
ไฟก็มีนี่เหรอบ่หัน
แหว่าหันลง
บ่สู้แล้ว
แต่ว่าข่อยว่าในเขาเหีย
โอ้ยมีได้กินข้าวดอกเด้อฝนมาตกอีกแล้ว
เพราะว่าสิบ่สู้หมดแล้ว
หมูมันบ่ติงเด้อคันได้เรียนหลายเที่ยแล้วบ่ติงนี่
เห็นบ่
คันหา
โอ้ยกันบ่ไล่ปีน
ฝนมาอีกแล้ว
เห็นบ่มีตัวมีตัวใหญ่อยู่หั่น บีบหาคือคันส้มนี่
นอนอยู่เผาแล้วโดนเอาแหมันกวางเนาะ
บ่เป็นใจ เฮียอยู่เฉยแน่ล่ะบัดนี้
แล้วป่วง
อืม
ไฟมันแม่นแต่แม่นตัวนั้นเด้อ ข่อยจับพร้อมอยู่ตัวที่มันแล่นไปทาง
จักแหอยู่หม่องใดหม่องใดบัด
คือบอกก่อนนี่หรอ ไอ้ลุงแหลมเราอยู่ในแหอยู่บ่เนี่ย
ไหล บ่อยู่บ่บ่
อยู่
ที่เหียบ่มาดักแล้วลูก
เออ พี่มาทางผม
ไปปานนั้นเด้อ แหอยู่เฉยลุงแหลม
งานนี้ดอกมันข่อย
สู้บ่
พี่สาเหตุไหนมันข่อยเข้ากลางกัน
แหมาได้ขึ้นได้ไป
บ้านลูกอยู่บุญ
ปลาตัวซ้ำนี่ก็สิแล่นแห้งสิ
ไอ้แม่เขา เขาเริ่มเห็นลูกปลาแล้ว
เดี๋ยวว่างแล้วพี่
เห็นแต่ว่าบ่ได้ว่า
อืมใจเย็น
ไปขึ้นมาให้กินข้าวซะก่อนจังหาต่อ นี่ครับมื้อนี้มาทีมงานใหญ่ครับมื้อนี้
ข้ามมือคอยก็ห้องลงเลย
มาเฮียสามลำครับ ทีมงานใหญ่เต็มคณะ ในช่วงนี้พักกินข้าวสวยครับ ก่อนกินข้าวสวยนี่ก็จัดแล้วครับนี่สี่แต้มอืม นี่สี่แต้ม กำลังจะเอาขึ้นมา เฮ็ดกับข้าวกินข้าวสวยครับ กินข้าวเที่ยง แล้วกินข้าวเที่ยงแล้วก็สิพาไปลุยต่อ
มันจับได้ตัวน้อย
ตั้งตั้งหลังอยู่กันเลย
อาจจะอาอาหมุดถือตัวดีแล้วเดี๋ยวไก่คุ้มตัวหนึ่งของมุดไล่ตัวหนึ่งมันกำข้อตัวนี้ไว้นะโอ้ยอาจจะ
จะได้หัวรอด้วยกันอยู่นะ
เดี๋ยวคนละแนวเนาะ
มื้อนั้นยังไปลงคารมไปไงว่ามันซ่อมมัน
พายพายมึง
เขาสูบได้บึ้มๆอยู่นะ
นี่พายไปนี่หมองมันหาย
โอ้ยความไปว่านเนาะ
ไปเต็มท้องเลยพี่น้องข่อยบ่ได้มาข่อยบ่เสียจัก
เออเอาเบ็ดไปน้ำ
จังเม็ดแต่ว่าเจ้าของ ของฝืนสิไปอยู่
เจ้าหนี้เฮา
อามีมีบ้านโม่งตัวสูบ
เฮาก็ไปเห็นอยู่แล้วแม่ยัง
สูบซานั่นล่ะตาอันเฮาไปใส่นั่น
โม่ไปนอนปีหนึ่งโม่ไปนอน
มันสิเขานี่คุย
อืม
พร้อมแล้วไป
เอา
นี่ครับ
นี่ครับต้มปลาชะโดใหญ่
โอ้ยก็บ่แข้งตอนมาปีหาเพิ่น
น่ะเต็มหมออาญะ
เอ้ยใครกับใคร บอกเพิ่นต่อไปนี่
เฮ็ดดีๆมันสิบ่ได้กินที่ยัง
ได้เอาแตะน้ำเถานี่เลยวะ
ถือว่าปีหน้ากันเฮาไปวันบ่ต่ำกว่าคนละสิบถึง
โอ้ย
เอาเอา
พอคู่เอาไหม
เห็นว่าเราไปแม็กเอาไปแม็ก
ดอนจะยะสางกระแสเด้อลุงดอน
ครับต้มปลาชะโดใหญ่ไทยผักอีตูไทย
ด่างพ่อ
ว่างหันหมอขวมยับบ่ได้กิน
เอา
ฝนห้ำหมอความ
เสาเตาหัก
เสาเตาหักว่างหัน
ข้าตะวันปะดู
ถ้าแต่พากันข้างเตาไปพากันแล่นลงไปว่านปลาโด หมอแกงสุกแล้วกำลังจะหาผักเขากินลูกปลาโดร้อยผ่านมา
เอ้ยบัวไหม ก้อนบัวเม็ด
แล่นลงไปหาลูกปลาโดปานลูกปลาโด งวกขึ้นมาขาเตาหัก
ม่อนมือ มือพ่วง
เดี๋ยวก็ได้กิน
เอาใช่ไหมไปเฮ็ดใช่ไหมช้อน
นี่เอาซ้ำน่ะตักออกมา
บายคนหินมือพ่วง
เอายังมาตักบัด
นั่นละตัก
เอา
กดไม่เดียวก็ตักเลย
กระสวด เราจะไปบายก้อนหินละ
เราไปเศร้าก่อนหินตั้งในไฟไม่จะหันเหมือนดู
เฮ้ย
ก่อนมัน
อันขนาดกว้าง มันห่อนอยู่แล้ว
ไอ้ยาบริมันสวดมานี่ผมเจียวแม็กเปิด
อืมเปิดทิ้ง
เจียวน้องพ่อน
เอา
โดน
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวจับมัน
ต้มปลาชะโด
ไก่จับแกนตรงๆนะไก่
แม่ถุง
แซ่บบ่มีคนซิมบ่
ต้มปลาชะโดใหญ่ใส่ผักอีตูไทยหอมห่วยห่วย
แซ่บแซ่บ ย่างหอม
มีข้อดีบ่
แซ่บหิวปลานี่กินข้าวสวยกินข้าวเที่ยงบ่ายสามนี่มันจะได้กระแซ่บดอก
โอ้หมุน
ครับนี่โอ้ยเป็นแต่แซ่บครับท่านผู้ชม
โดนให้สมใส่เลยมัน
ตอนบัวจ้า
ปลาชะโดเมียไข่สั่นต้น
โจมหมอความรถ
สมดีครับ
เอาตอน ตอนมาอยู่ขั้น ปล่อยไปแล้วมาเด้อ
ตอนผมมาที่หาขั้น
เอาตุ้มนี่เอาหางคือเอาหัวเอา
เดี๋ยว
ครับทั้งต้มทั้งย่างท่านผู้ชม
น้องแม็ก อืม
เอากินบาน
ยับมาพี่แม็ก
เอ้ากล้องเขา บ่ทั้งนั้นไปแหย่กันพุ่น น้ำมันหาว่าเขาว่าทั้งพี่ไหม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
โดน
เบิดบาน
ตอนผมมาหาขั้นหือ
ส่วนนก
เออ
รอ
ไปกัน
รอก่อน
แม็กเงียบไปแม็ก
ข้างข้างอันนี้เด้ลุงดอน
เงียบไปพวกนี้สม
เอาไก่กวางเขาของนั้นมากันนะไก่
ขึ้นไปกัน
น้ำน้ำล้นน้ำล้นเราถ้วยนั่น
น้ำเฮียเด้อแม็ก
ยังไงเนอะ
เอาซ่อนให้เสียสมนี่มีซ่อนบ่
ยังบ่นี่
ไม่มี
ตอนผมมาหาขั้นหือ
นี่ใช่เหรอนี่เดี๋ยวขั้นหนึ่งแม่บอกไก่ว่ากลางไว้ยังหนีโอ้ย
ตัวหูบ่
ขอไป
ครบ
ว่าเจ้าว่าตั้นใดเนาะ
เดี๋ยวตักมากินน้ำกันกันเลยดอก
นั่นแม่ส่วนหลายอยู่เนาะ
ตัวน้ำไปนี่
แซ่บบ่
เบียร์ก่อน
จางน้อยนึง
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมากินข้าวครับบาน
ฮ้อนฮ้อน
กินข้าวเที่ยงฝนตกลิ้น
เราออกมา
ฝนตกห้ำ
นี่แล้ว
แล้วกินข้าวแล้วก็จะพาไปลุยต่อครับบาน
ไป
นี่ขั้นหนึ่ง
ครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนครับ
ไป
ท่านผู้ชม